แต่มันดีกว่าอาร์
ไม่ใช่
วี มันดีกว่า อาร์วีตรงตรงว่าแบบว่า
คาเต็น กลางได้
อาร์ วี เวลาโหลดตัวละครคุยกันไม่ได้นะ แต่ แอล แอล เนี่ยตัวละครอยู่ก็คุยได้
อืม ซิวาน่าเหมือนเดิมอะรู้สึกซิวาน่าแทงแอบ แอบโอพีนิดหน่อย สู้ได้ทุกตัว
มันต้องแอบหลอก โอ พี ไปเลย
อืม
ฝั่งนั้นเล่นฟิตเหรอ
อืมฮึ
The unseen blade is the deadliest.
บอกแล้วโอเลน่า mid อ่ะ เอ้ยโอเลน่า support อ่ะ ไม่ได้นะเว้ย <laughs> มันจะแรงผิดปกตินะเว้ย เคยเห็นนะ เอาโอเลน่าไป support อ่ะ คน sup ดีก็ดีนะ แต่คน sup ไม่ดีแม่งใน teamfight นี่โอ้โหไม่ไหวเลยอะ ไม่แรงเลยอะ
คนทำไม่ดีก็นึกถึงหน้ามึงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ซับจริงเลยเฮีย
แต่จะฮากว่านั้นถ้ามันมาแย่งกู mid อะนะ ดู YouTube ไปก็เพลินไป ฝั่งนั้นดู line up เขาดิ น่ากลัวอยู่นะ carry เราจะเป็นยังไงเนี่ยแหละ ไม่มีแต่ตัวเข้าอะ
Welcome to Wild Rift.
Brave the shadows, find the truth.
Minions have spawned.
แล้วลิงป่าด้วยนะประเด็น เชิง ฟิต
Do not fear the shrouded path.
ข้างล่างบวกกันนะ แต่มิดฟอร์จูนยิงเวนเจ็บกว่านะ นัดแรกนะ
Do not deny me. No technique is forbidden.
ให้คลิปดันเข้ามาก่อน
Top turret is under attack.
Secrets kept are weapons wasted.
แลกกันไป
Do not fear the shrouded path.
เกือบโดนป้อมตี
Cut the last breath from them.
ให้คีบรถถังดันอยู่หน้าป้อมนี่แหละ ได้ยินเสียงไหม test test test
ได้ยิน
โอเคโอเคโอเคเราใช้สมาธิเล่นนะ
จริง ตรงกลาง
เสียงมันกระตุกกระตุกไงไม่รู้อะ
Bottom turret is under attack.
ครับ
เสียงกระตุกกระตุก
Balance is a fool's master.
First blood. Ally slain. Top turret is under attack. You have slain an enemy.
เรียบร้อยตาย โหเอเนจีเอเนจี หมดเกือบตายเมื่อกี้
Without a sound, what I have done to be undone.
Retreat.
ยิงมา
ทำไมเสียงกระตุกกระตุกจังวะ
หัว จะรู้ไหม
เออเหมือนเหมือน อารมณ์เหมือนไมค์ไกลๆแล้วกระตุก <laughs> ไม่ไม่ไม่รู้เกี่ยวเปล่า
Do not fear the shrouded path.
เฮ้ยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย ไหวไหมนะ
On,
ตัด
on my way.
เวลสี่
โอเลน่าไม่เวลห้าเลยรู้สึกว่าจะทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ถ้ามีถ้ามี
No technique is forbidden.
ulti เมื่อกี้โอเลน่ารวบได้นะโอ้ยสวยนะเมื่อกี้จังหวะดีเลยแหละ
Rather the wrong master.
เล่นตรงใต้ป้อมเนี่ย ฟิตลงมา
Retreat.
ไม่ mage ตัว damage ที่จะเล่น mage ก็ได้เล่นโจมตีก็ได้
อืม
Retreat.
Vision is the corpse of wisdom.
Retreat.
ไอ้วัวมันกลับไม่
You have slain an enemy.
โอเคดักเก็บฟิตได้
เยี่ยม
ใครเกิดวะ
What I have done cannot be undone.
ออก มันได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินดิ ได้ยินเมื่อกี้
แล้ว
Only the will
ตอนเกิดนี่สิบปี
โอ้
The dragon has spawned.
โอ้โหสองตัว
Retreat.
เยอะอะข้างบนโคตรเยอะ
Balance is a fool's master.
เอาเอาไอ้นี่ไปแล้วเนี่ยปูอะ
You follow the wrong master.
Bottom turret is under attack.
เดิน
มันจะมันจะลงนะ เล่นตัวแรกก่อนนะ คลิปจะลง
Retreat.
ลิง ลงมาแล้วลิงลงมาแล้ว
Do not fear the shrouded path.
Middle turret is under attack.
เอานะ มังกร
Top turret is under attack.
ไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา
No technique.
You are on a killing spree.
ตาย
What I have done
ไม่ไหวอะขอกลับก่อนแล้ว กัน
cannot be undone.
ก็ไหวได้สัก
Balance is weak.
Ally
เอ้า
อ้าว
slain.
ไหว
เอ
Enemy slain.
อเวนได้ มีฟอร์จูนได้อีกตัวปะเนี่ย เดี๋ยว
จริงๆถ้าแปด
เวนจะได้ป่ะไม่รู้ แต่ว่าขอดันคลิปก่อนแล้วกัน
Top turret is under attack.
No technique is forbidden.
น่าได้ น่าได้นะถ้ารอ
แล้ว
On, on my, on my way.
เกมนี้
กลับว่ะ
Balance is weakness.
top lane ก็แย่หน่อยนะ ไม่ค่อยไหว ถึงโดนแค่ตัว เดียวก็จริงอะ
The Rift Herald has spawned.
Secrets kept are weapons wasted.
เล่นเจียมเจียมเยอะ
Top turret is under attack.
มันจะไปเอามังกรมันนะเรื่อยๆลงไปเนี่ย
Balance is a fool's master.
มันเอาว่ะ
กูเก็บเกตได้
เอ้ยเอาเลยเหรอ
Engage. Slain. Rampage.
The last breath from
เอาสวัสดีพี่มาจูน จบโอ้ โหตายอยู่ดิโดนมังกรตีตามว่ะ
You have been slain. Shut down. Enemy slain.
มีฟอร์จูนใกล้ตายแล้วเอามังกรนั่นเลย
กูว่าใกล้ตายแล้วเนี่ย ประมาณว่าแพ้ตาย
Your team has slain the dragon.
โอเค
มึงก็มังกรไหมเหรอ
วิทย์มา
อ้าวเรียบร้อย
On, on my way.
เวนไปช่วยเพื่อน โอ้โห <laughs> เกือบ
The shadow is within.
Ally slain.
โอ้มันบนโดนอ่ะ มัน
Danger. Top turret is under attack.
มันมีวอร์ดไว้อ่ะ
Bottom turret is under attack.
โอ้รับ
จะอยู่ได้
Bottom turret is under attack.
ไม่พร้อมเลย ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอก
Only the worthy will survive.
Enemy slain.
ตอนนี้ตอนนี้
The enemy team has slain the Rift Herald.
เฮ้ย
ครับเออ
You have slain an enemy.
อย่าอย่า จะมันจุกหลบ
แอร์
มันจุกหลบ
I have done
เราไม่ได้วะเราไม่ได้ลิฟต์เหรอ
to be undone.
อืม ไม้ไม่
Retreat.
Balance is weakness.
First turret destroyed.
มาได้กลัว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 
Cut the last breath from them.
เอ้ย ต้องลมต้องลมต้องลม
Enemy slain.
เออ
มา
Balance is a fool's master.
Bottom turret is under attack. Danger.
ช่วยยับยั้งช่วยยับยั้งลิฟต์ช่วยยับยั้งลิฟต์
Middle turret is under attack.
มังกรเราได้นะแต่ว่าลิฟต์ไม่ได้วะ
เป็นไรลิฟต์ใต้ ป้อมเรา
Enemy missing.
Tradition is the corpse of wisdom.
Follow the wrong master.
ข้างบนดันฟรี
<laughs> แล้วดาเลนมาดักอะไรตรงนี้วะ
Secrets kept are weapons wasted.
Enemy killing. Retreat from the enemy champion.
ไม่ได้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
Under attack. On your bottom turret is under attack.
ตายใกล้ตายหลายตัวเอางี้ดีกว่า
Turret lost. You have slain an enemy. Baron Nashor has spawned. Enemy slain. Middle turret is under attack.
Only the words.
Top turret is under attack.
ห้องมา
เล่นซะเลือกเลย ป้อมอ่ะมันเล่นซะเลือกเลย
Engage.
The truth lies in darkness,
เดี๋ยวออกของก่อน
without a sound.
นี่ยังไม่ถอยอี
<coughs> ได้อยู่นะจังหวะเนี้ย
The
On my way.
แล้วขอออกของป้องกันทั้งหน่อยสักชิ้นแล้วกัน
shadow is within.
เดดแดนน่าจะช่วยได้วะ
Secrets kept are weapons wasted.
นี่เตรียม ตัวเลยเนี่ย เก็บ
โอ้โหโอ้โห
The dragon has spawned.
โอ้โห นั่นคือสิ่งที่มันทำกับบัวว่ะโคตรแรง
Follow the wrong master.
โอ้โห
อ้าว
Do not fear the shrouded path.
เฮ้ยลิงลิงจะลงลิงจะลง
ไป
Bottom turret is under attack. Your team has slain the dragon.
Bow to the fool's master.
Enemy slain.
ได้มาก่อนใช่ไหม
Top turret is under attack. Killing spree. Double kill. Rampage. Top turret is under attack.
เสียงมันกระตุกว่ะ
โอเค
Enemy turret destroyed.
รอด
Do not fear the shrouded path.
เหยียบตาย
อ้าวเรียบร้อย
Killing spree.
Without a sound.
Enemy turret destroyed.
ป้อม tier หนึ่งเราเสียไปหนึ่งเลน
The shadow is within.
เดี๋ยวป้อม tier สองบอลเลนก็จะแตกแล้วอะถ้าโอลาฟมาหลอยตีสักทีหนึ่งเนี่ยก็น่าจะไปแล้วล่ะ
Retreat.
ฟิสหาย
Enemy
Do not
โอลาฟก็
missing.
fear the shrouded path.
หาย น่าจะฟาร์มอยู่ กูคิดว่านะ
อืม
เข้าไปสำรวจหน่อยดิวะ
เนี่ย โผล่กลางโผล่ล่างบน
อื
เก่งจัด
ม
Tradition is the corpse of wisdom.
ก็ มีคนตายนะเนี่ย
Rampage. Ally slain.
กูต้องไปไหม
Shut danger.
ไปไหม
Rampage.
ไม่ไปนะ
Bottom turret is under attack.
Do not fear the shrouded.
เออ
รู้ว่าพวกมึงใช่แผ่นอยากไป
อ้าวเรียบร้อยฟิต <laughs> เสียเพฟูพิกเตอร์ไปแล้ว
Enemy slain.
เรียบร้อยตาย
Unstoppable.
เออ
มองอยู่
ชิวหน้าเวทไม่แรงแต่ว่าเป็นแท้งดัน
เหี้ย
แรงดันถึกด้วยนะ
Enemy turret destroyed.
อืมทั้งแรงทั้งถึกอะ
บิว บิวบิว
ไม่ต้องไม่ต้องออกไม่ต้องเอาของแรง
Follow the wrong master.
ออกของถึกแต่แต่แม่งเสือก แรงเอง
Enemy turret destroyed.
เอออะไรวะอ๋อสงสัยน่าจะ
เป็น
Do not
ตัวที่
เป็นพาสซีฟพาสซีฟช่วยเหลือจากมังกรเหรอมั้ง
fear.
ไอ้นี่ด้วยทันอยู่
รอสอง บอลลอนเลยเหรอไป
Tradition is the corpse of wisdom.
เอาเลยเหรอ
มาโซนก่อนก็ได้
ไม่พร้อม ตัวนี้มันมาเยอะ
แคลรี่มีนาฬิกาทรายวะ
Do not fear the shrouded path.
อ้าวเพฟูทิกเตอร์หนูเสียแล้วนี่
เรียบร้อย
You are unstoppable. Danger.
เฮียโดนตาย
Shut down.
มังกรบิน
Ally slain.
อื้อ โอ้โห
Dominating.
โหไล่ตบทีละตัวเวนเวนไล่เวนไล่ปั๊บ
ตายหมดเลย
<laughs> เวนไล่ไม่ได้เฮ้ยอีกสองตัวใกล้ตายแล้ว
Enemy slain.
เออมันมันเก่งแล้วมันดูกันเก่งกันแปลกๆว่ะ
Attack Baron.
มาตรงนี้
นอกนี่กัน
นี่หน่อยไอ้สัตว์ ตัว damage ไปไหน
On my way,
หมด
on my way, on my way. On my way.
สบายใจเลยนะ <laughs> ฟาร์มโบ
Balance is a fool's master.
เสียงในเกมก็ค่อนข้างจะกระตุกกระตุกบางช่วงว่ะ
อืม
น่าจะน่าจะแบบไม่ได้เปล่งเสียงด้วยมั้งเสียงเบาๆมันเลยเหมือนว่าไมค์ไม่จับเสียงอ่ะ
ตาม
Secrets kept are weapons wasted.
The dragon has spawned. On my way.
เนี่ย
Your team has slain
ได้นะได้นะ
โอเค
Baron Nashor. You have slain an enemy. Double kill.
ไล่แม่ม
Is forbidden.
เฮ้ยใครโดนใครโดนใครโดน
You have slain an enemy.
อะไร
Ally slain. Bottom turret is under attack.
ไอโด
Enemy slain.
โอเค
ก่อน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Bottom turret is under attack.
ใครป่วยไม่รู้แต่เยี่ยมไว้ก่อนอะ
I pass.
มาไหนวะ
Balance is a fool's quest.
Bottom turret is under attack.
ไปไปกูดันล่างขึ้นไป
มันวิ่งลงป่าล่างมันวิ่งลงป่านี้
เดี๋ยวพวกมึงดันไปดันไป
หาเป็นฟอร์จูนก่อน
Bottom turret is under attack.
คือมันหลงอยู่แถวไหน โอเคเอามาก่อนเลยไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
Punish restraint.
อ๋อ
Balance is weakness.
Your team has slain the dragon.
ช่วยกัน
หาเพื่อนอยู่ไปหาเพื่อนดีกว่า
Lies in darkness.
เพื่อนโดนเพื่อนโดน มังกรขนาดล้ม
ไม่มีไอ้สัตว์
Ally slain. Godlike.
เอ้า
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันคืออะไร
On my way.
ไปเดินแนบเนื้อเฉยๆเหี้ย ยังไม่ได้กดเหี้ยอะไร
แสดง แสดงว่ามึงร้อนแสดงว่ามึงร้อนแรง
กดแค่ เออ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะตึงเนี่ยได้ป่ะ
ร้อนแรงเกินเหตุ
Do not
You are on a killing spree.
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ต่อไม่ได้ไม่ไม่ติ
Enemy turret destroyed.
โดนเบรก
follow the wrong master.
โอ้โห สวยอะเมื่อกี้
Enemy turret destroyed.
Are weapons wasted?
เก่งอยู่คนเดียวไม่ชนะเด็
Punish restraint.
Enemy turret destroyed.
อ้าว โดด อ้าวแฟต
Balance is weakness.
Enemy turret destroyed.
Rules will survive.
Retreat.
เออ
You have been slain.
กลับมาทำไมเนี่ย
ก่อน
Shut down.
ไหวไหมวะ
มัน
Retreat.
เฮ้ยมันมันเอามันเอามันเอา ปลาน้อยไป ปลาตัวน้อยตัวนิดเลย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเอาว่ะโอ้โหหนึ่ง เฮ้ยได้นะ หืม ดันคลิปเข้า ว่าจะเอาอยู่ ถ้าดันคลิปทั้งทั้งสามเลนพร้อมกันได้อะ
อ้อ
โอ้โหเอาคืน โดนใครโดนใครไม่โดน
Badness is a fool.
ช่วยกันเราด้วย เฮ้ยมันได้แล้วน่ะ ถ้าอยู่ต่อเป็นคนตายแล้วน่ะ
Killing spree. Double kill. Rampage. Baron Nashor has spawned. Ally slain.
Come shrug.
Ally slain. Enemy slain. Shut down.
มันป้อมมันป้อมมันป้อม
จบแล้วมั้ง
อืม
Victory!